เดี๋ยวย้อนแสงเลยฟิว
ไม่สู้ซะด้วย เฮ้ย ไม่สู้
เฮ้ยมันเตรียมเลยพวกเราเว้ย
เรียกด้วยเก๊เอ้ยเรียกด้วย
ไหนตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนตำแหน่งเลย
ไปแล้วขยับเลยเฮ้ยอย่า
เฮ้ยอย่า
ไป เอาไป ให้
ให้เลยเต้
ไม่ให้อะเต้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกทำไม หลังสองตัวไม่เป็นไรให้หลัง2-0มาเฮ้ย เดี๋ยววางไปแล้วไอ้ทีแทน อยู่ในหน้านะไอ้มดซ้ายเหมือนเดิมตำแหน่งเดิม ไอ้อาร์มนี่ดูสามตัวเลย มุดซ้ายหน่อยเช็คเลย
วิ่งไปนี่เนี่ยเดี๋ยวมันทุ่มถึงเองนะเต้เรียกเนี่ย
ตัดดิเก็บเร็ว สามไม่ต้องมามากลูกสามนิดเดียวสามถอยหน่อยลูก
อ๋อ มองไม่เห็น
จานไปตัวจานเอาไปเรียกเพื่อนเลย หัวเฮ้ยอ่ะ โอ๊ตมาแล้วเดี๋ยวลูกไปเลยเต้มาเลยเต้ เวลามันน้อยเวลาน้อยลองดู
เรียกตามมาไอ้บดไปเล่นเสาเรียกคอยโบกนะให้ตามเรียกโอ้ย ชูมือให้มันเลยชูมือให้มันบอกเลย ตามดึงบอลนั่นชูมือด้วยชูมือ
ติดแล้วติดแล้ว
สองคนแล้วสองคนเลย เยี่ยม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 
เด้
สองตัวไม่ได้เติมไม่ลูกใหม่2-1ลูก ไอ้มดแต่อาร์มขยันรับเป็นนะลูก ลงด้วยลงด้วยลงด้วยเฟลลงด้วยเฟล
พิงไว้พิงไว้
เฮ้ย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  ฟิล งงงง
ไปเลย
งอนงงงงงง
มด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 
มดไปนี่นะมดเนี่ยมาขำนี่เลย
รับมดรับมดรับมดมดรับมดฟิวรับดิฟิวรับดิฟิว
เฮ้ยระวังหน่อยลูกบอลนำลูกเดียว
เดี๋ยว
ฟิล ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ให้
ไม่ขยับไปอาร์มไม่ขยับไปอาร์ม ตามเสือตามลงต่อตามมาไม่ต้องขึ้นมาตามเนี่ยอาร์มเนี่ยอาร์มง่ายเนี่ย หลังเข้าลูก ตาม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 นี่ตาม ตามตามได้เลยตามได้เลยตามได้เลย ดูบอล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 เฮ้ย ไม่รับแล้วเขาไม่รับก็ดูเลยฟิวเดินเลยฟิวเดินเลยฟิวซ้ายขวาดิไอ้อาร์มซ้ายขวา อาร์มดูขวานะอาร์มลูกซ้ายใครซ้ายใคร
ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
เฮ้ย อืม
ทำเลยเคส เพื่อนลงเคส
ให้
ตามตามตามอย่าช้าตาม
เออ
ไปต่อไปขยับ
ฟ้าวเหรอมองไม่เห็น
ไปดัน
ดูบอลดูบอลดูบอลเฮ้ยบอลบอลบอล
ดูดิกล้องไม่เห็น
วางบอลไว้วางบอลไว้
บอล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 รับเลยรับเลย ขยันหน่อยขยันหน่อยเร็ว
ไปเรียนมาเหรอ
ไอ้ผีแทนไอ้แบงค์ก่อน ไปเล่นหลังครับไม่ต้องเติมไปนะ
ครึ่งละ10เหรอเอ
พีไม่ต้องเติมพีประกบพี่เอาไว้เบอร์7นะ
ตอนนี้ ตอนนี้มัน6 นาทีแล้ว
ยืนทำเขาไว้ละยืนทำเขาละ
พี่ประกบพี่เบอร์7เขาพี่
เหลืออีก4 นาทีลูก
เฮ้ย3 นาทีเฮ้ย เล่นต่อ รับบอลใหม่รับบอลใหม่รับบอลใหม่เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยระวังไม้ไกล โอ้เสียว่าไม่เอาเด้อเสมออะ เออช่วยกันหน่อยอีกไม่กี่นาทีเอง
เก็บเรียบเก็บเรียบ ตัวทีก็ได้ตัวทีก็ได้
อืม ครึ่ง แต่ครึ่งแรกสัก3-0หน่อยเนาะ เหลืออีก2 นาทีครึ่ง จับเหมือนกันเลยพ่อ อัดวิดีโอก็เหมือนจับไปในตัว
ตั้งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป
บังด้วยบังไว้บังเข้าไว้
อีกแค่2 นาทีเองลูก เออแค่นั้นแหละ เออติดชมพูเหรอ
ไปง่ายๆเลยพู
เอาอีกลูกจบเลยลูก
นิดเดียวพู
หมดช่วยเราแล้วมึงหลัง สองตัวมั้ย
เตะเตะเตะ ตัดได้สั้นเลย หมดตัดหมดได้หมดตัดได้หมดเดี๋ยว ตัดนะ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 
อืม
เฮ้ยสองตัวไปไหนหมดนาที
นาทีเดียวลูก
ขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วย
ไอ้พี่เล่นขวาพี่เล่นขวาเลยหมดไป
เอ้ยนาทีเดียว
ให้เลยพี่ให้เลยพี่ให้เลยพี่ หมดเปลี่ยนน้องหมดเปลี่ยนเพื่อน เตะอะไรเตะเตะรับเตะนาทีเดียวนาทีเดียวนาทีเดียวเฮ้ย
อีกครึ่งนาทีลูก
พี่รับได้พี่รับได้พี่ เด็ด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 เร็ว
ไปชนนะเนี่ยทิ้งเนี่ยทิ้งไว้นะ
ส่งเลยส่งให้เลยให้เลยเฮ้ย
เดี๋ยวเรียก
ดีแล้วไม่เร็วเฮ้ยสามตัวหน้าเฮ้ยเช็ดเสร็จลูกเช็ดเช็ด
เอา10 นาทีแล้วลูก หมดเวลาแล้วเนี่ย เขามีทดป่ะ หมดเวลาแล้ว10 นาทีแล้ว
ทีท้ายเลย
นาทีสุดท้ายแล้วลูก ในกล้องหมดเวลาแล้วเนี่ย
ได้แล้ว
ลงด้วย
เออ กันไว้อย่าให้เขาเล่น เหลือเวลาที่สุดท้ายแล้ว โอ้ย เราได้แล้วเราได้แล้วใจเย็น
ไอ้สองตัวไม่ต้องขึ้นเลยสองตัวไม่ต้องขึ้นเลย
11 นาทีแล้ว
ตามไม่ต้องขึ้นตามตามถอยพี่ถอยเบอร์ 7พี่
ฟิลยิงเข้าเลยลูก
เบอร์ 7เลยพี่ ไอ้บอลบอล
ยิงเข้าเลยลูก
เดี๋ยวรับไปเลย
เอ้า มองไม่เห็น
มารับเลยรับเลยรับเลย
หมดเวลา
สวัสดีพี่สวัสดีพี่